สวัสดีค่ะ พ้อกันเช้านี้เนาะค่ะเนาะอัน มาอันนั้นกลับมาฮอดสวิตแล้วเนาะค่ะเนาะก็เอ่อ มื้อนี้มื้อแรกกลับเอ่อมาฮอดตั้งแต่มื้อคืนดึกๆเนาะค่ะเนาะขี่รถสี่ชั่วโมงเนาะค่ะ บัดนี้กำลังนอนตื่นเนาะค่ะแต่ว่านอนบ่ค่อยหลับดอกมันเหนื่อยโอ้บ่แม่นขี่รถหกชั่วโมงเนาะค่ะหกชั่วโมงยังค่อยฮอด กำลังนอนตื่น อันนี้ <laughs> กินข้าวเช้าแล้วเนาะค่ะก็สิอันนั้นทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะ อันสิให้เบิ่งว่า ของ ที่จะต้องเฮ็ดมันหลายขนาดไหนเนาะค่ะเนาะกลับมาจากสวิต ขนของขนหยังกลับมาจากเอ้ยกลับมาจากอิตาลีเนาะค่ะ เมืองสิพามาเมืองเนาะค่ะ <laughs> เมืองอันดับแรกเลยเสื้อผ้าเนาะค่ะ <laughs> มาหอดกะ มาหอดกะมาถิ่มติมบินถิ่มไว้เนาะค่ะเมื่อคืนนี้มาหอดเดึกๆเนาะค่ะ เสื้อผ้านี่ก็สิเหม็นยาสูบจากควันยาสูบยาหมดเลยเนาะค่ะเพราะว่าอยู่หันยาแล้วสูบยาสูบหลาย เนี่ยเราเราสูบยาสูบหลายเนาะค่ะยาน่ะ กันเนาะ มืออันดับแรกเลยอันก็สิเมียนเสื้อผ้าก็ต้องมาทำความสะอาดบ้านเมืองแหน่เฮือน <laughs> ของเต็มเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อคืนมาหอดเดึกๆกะนั้น เก็บของเก็บหยังกันเนาะค่ะสะพงสะพาก็บ่ทันได้ แล้วสภาพเฮือนตอนนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็ต้อง เฮ็ดทำความสะอาดเป็น สามสี่ ชั่วโมงพู้นล่ะเนาะค่ะเพื่อสิเมียนอิหยังเรียบร้อยเบิ่งสภาพเฮือนเนาะค่ะ <laughs> กลับจากอิตาลีมื้อแรกนะคะ คุณสามีเอ้ยโชว์ก้นอีกแล้วเนี่ยอย่าโชว์ก้น <laughs>
You film everything, huh?
Sexy husband โชว์ก้น <laughs> เบิ่ง เอ้ยงานหนักนะคะเนาะมื้อนี้เฮ็ดงานหมดเลย ปุ้ยเบิ่งเบิ่ง เมื่อคืนมาฮอดก็เหนื่อยแฮงเนาะค่ะเนาะก็บ่ทันได้ เมียนหยังกันอยู่เนาะค่ะเบิ่งสภาพเรือนเนาะค่ะ อ่า อันดับแรกเลยเนาะค่ะเนาะก่อนสิอันนั้นทำความสะอาดบ้าน <laughs> อันกามา อ่าสวัสดีสุขุสุขคนก่อนเนาะค่ะเนาะอ่าจังใดผู้เข้ามาใหม่หรือว่าอ่าผู้ที่เคยติดตามก็ฝากกดไลค์ในเนาะค่ะเนาะฝากติดตามไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะผู้เข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ในเนาะค่ะเนาะ <laughs> สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะ <laughs> อันดับแรกก่อนอันทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะ ผมอันไปดัดมาได้ สองมือสองมือเขาสามมือแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาได้ยินเขาบอกว่านี่อันสิมาใส่หมักน้ำมันมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า <laughs> อันรู้สึกว่าผมคันดัดผมแล้วผมมันสิเสีย อันสิดะใส่น้ำมันมะพร้าวทิ้งไว้จะครึ่งชั่วโมงบ่แม่นครึ่งชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ พอดีอันเฮ็ดเวียกงานทำความสะอาดบ้านแล้วอันก็สิไปสระผมออกเนาะค่ะ แต่เขาบอกว่าผมดัดบ่ต้องให้อันนั้นเนาะค่ะ บ่ต้องอันนั้นเขาบ่ให้ใส่น้ำมันธรรมชาติเนาะค่ะเพราะว่ามันสิคายร้อนเร็ว แต่ว่าอันบ่บ่ได้สนใจดอกเพราะว่าผมมันเสียอันก็สิ หมักไว้ก่อนเนาะค่ะ หมักไว้แล้วก็ไปทำความสะอาดบ้าน ไปเฮ็ดเวียกงานเนาะค่ะ <laughs> อยากสระแห้งแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าให้เอาไว้สี่สิบแปดชั่วโมงเนาะค่ะจังค่อยจังค่อยสระเนาะค่ะ แต่ว่าอันก็เอาไว้เกือบสามมื้อพุ่นแหละ หมักน้ำมันมะพร้าวไว้ก่อน ก็สิไปเฮ็ดทำความสะอาด แล้วจังค่อยมาสระ ล้างออกเนาะค่ะ เป็นจังไดกันคะสบายดีกันบ่สุขุสุคน อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนกลับมาหอดเด็กๆเหนื่อยแน่น้อยๆเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็พอแล้วแหละ มักไว้จังซี่แล้วเนาะค่ะ น้ำมันมะพร้าวอันซื้อมาแต่ประเทศไทยเนาะค่ะอันซื้อมาแต่บ้านเฮาแหละ ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทนี่ใกล้สิหมดละ <laughs> บ่ทันได้กลับเมืองไทยอีกอยู่แต่ว่าเมื่อวะเมื่อ เมื่ออ่าส่งไปอิตาลีส่งกลับมาก็ซื้อมาจากอิตาลีเนาะค่ะเพราะว่า ของเมืองไทยมันมันสิหมดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าอันกันรอบหน้าอันไปก็ซื้อมาไว้สองขวดเลยเพราะว่าอันใส่ตลอดเนาะค่ะน้ำมันมะพร้าว ใส่หมักผมตลอด หมักผมก่อนซาแล้วก็ บางเทื่อก็เอามา ลบเครื่องเครื่องสำอางในหน้าเนาะค่ะเนาะอัน อันบ่เคยใส่อีหยังก็อัน อีหยังแบบ อีหยังคล้ายๆกับว่าอ่าที่ทำความสะอาดเครื่องสำอางเนาะค่ะอันบ่เคยใส่รีโมฟอีหยังแบบนี้เนาะค่ะอันสิใส่แต่อ้อยเนาะค่ะอันนั้นน้ำมันมะพร้าวนี่แหละ โอ้มาถูๆๆๆหน้าเนาะค่ะแล้วก็ใส่สำลีอันนั้นเอ้ย ใส่แผ่นสำลีอันนั้นลบออกอัน เอาออกเนาะค่ะหรือว่าซั้นอันก็ใส่น้ำมันจอห์นสันเนาะค่ะมีอยู่สองอย่าง นะบ่บ่เคยใส่ อ่าผลิตภัณฑ์รีมูฟเครื่องสำอางบ่เทื่อเนาะค่ะใส่แต่น้ำมันนี่แหละ น้ำมันธรรมชาตินี่แหละค่ะน้ำมันจอห์นสันของเด็กน้อยกับน้ำมันมะพร้าวเนาะค่ะ เอาเอาไปเรื่อยละอันสิไปทำความสะอาดบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ ดับแรกเนาะค่ะเนาะล้างจานให้มันแล้วก่อน <laughs> ล้างจานน่ะ แล้วเนาะค่ะอันสิเสร็จ อันบ่เอาเข้าเครื่องเนาะค่ะเพราะว่ามันมันบ่หลายแห้งเนาะค่ะ จานมันบ่ค่อยหลายอันก็สิล้างแล้วก็เสร็จเลยมันง่ายดีเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยเอาจานเข้าเครื่องนอกจากเวลา หมู่มากินข้าวเฮือนปะตอกปาร์ตี้ ถ้วยซ้ำหลายๆค่อยอันสิเอาเข้าเครื่องเนาะค่ะ ว่าอันล้าง ถ้าอันล้างล้างมือเนาะค่ะมันเสร็จเร็วดีเนาะค่ะล้างแล้วเราก็เสร็จเก็บเลยเนาะค่ะ You fine, darling? Ah. Oh, there's something wrong.
I check again upstairs.
เอา สามี สามีเฮ็ดหาอันนั้นบ่พอ หาแว่นตา หาแว่นตาบ่พอเรามาจากอิตาลี แว่นตาอ่านหนังสือเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ <laughs> เฮ็ดสามสี่ชั่วโมงแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็ไคแน่แล้วยังแต่ทยอยซักเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเหนื่อยคักเนาะค่ะ อันนั้น บ่ได้อยู่บ้าน เกือบสองอาทิตย์เนาะค่ะโอ้ยฝุ่นหลายคักหลายคักหลายแน่พอดีบ้านนะที่อันอยู่เนาะค่ะ มันอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ มันอยู่ในอันนั้น โอ้ขอโทษค่ะ ในฟาร์มอ่าในต่างจังหวัดในหมู่บ้านต่างจังหวัดก็สิมีฟาร์มมีหยังรอบๆเนาะค่ะเนาะไอ้เวลาอันเขาเฮ็ดอ่าฟาร์มเฮ็ดหยังแบบนี้ฝุ่นมันก็สิหลายเนาะค่ะเนาะคันสมมุติว่าเราบ่ได้ทำความสะอาดมื้อสองมื้อแบบนี้มันก็ฝุ่นก็หลายแล้วเนาะค่ะนี่อู้ยเกือบเป็นสองอาทิตย์เนาะค่ะ <laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวอันสิไปหาอาบน้ำอาบท่าก่อน จังใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่อ่า อ่าส่งกำลังส่งกำลังใจมาให้สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ <laughs> พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะขอบคุณค่ะ